ใครมีแบงค์10ลดอีก100,000พี่เหลือ500,000กว่าครับถอยรถเนี่ยง่ายถอยจากเขาอะยาก
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจอ
กระบะยกสูงลด 50% ครับเหลือ 400,000 กว่าบาท4งวดแรกผ่อน 4,000 ฟังไม่ผิดครับผมเหมือนที่บอกนะกระบะยกสูงครับออกมา 7-8 แสนวันนี้ผมขาย4แน่นอนนะเหมือนที่บอกเป็นเหมือนทางเลือกพี่ออกใหม่เอาแบบแคปเริ่มต้นเลยนะ600,000ป่ะล้อกระทะธรรมดาเลยนะฮะแต่มาหาผมอัปเกรดเป็นยกสูงให้แล้วเหมือนที่บอกครับใครมีแบงค์10ลดอีก100,000พี่เหลือ 500,000 กว่าครับได้ข่าวมานะเห็นที่อื่นบอกว่าตัวเตี้ยที่อื่นขาย 400,000 งั้นเอาไปอีก 100,000พี่แต่ไม่ใช่ตัวเตี้ยนะตัวสูงด้วยครับและยังไม่พอไฮไลท์ครับไม่มีสิ้นสุดคนอย่างป๊อปครับไปอย่างง่ายฮะแต่งลำโพงให้ฟรีไม่มีคิดเพิ่มเข้าใจปะ ลดแค่ราคาคุณภาพเหมือนเดิมบางคนบอกเฮ้ยรถมีปัญหาหรือเปล่าหลังขาย2ปีครับเครดิตดีดอกเบี้ย2บาทครับเป็นไงเป็นเหมือนทางเรื่องครับเงื่อนไขนี้4คนแรกเท่านั้นที่กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามาคิดอะไรไม่ออกคอมเมนต์เลข4เลยครับได้ไปพี่คนซื้อได้ในราคา 400,000 4งวดแรกผ่อน 4,000 หลังจากนั้นอยู่มา 7-8,000 ตลอดสัญญานะครับย้ำเลยเครดิตดีฟรีดาว 10 บาทรู้เรื่องนะฮะส่วนใครที่กดแชร์แนะนำคนมาซื้อเอาไป 10,000 ครับตัวรถไม่มีอะไรมากมายครับตัวท็อปสุดไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับแม็กหล่อๆเลยตัวนี้นะมาพร้อมยาง Bridgestone ครับตัวลงตัวโลไม่ใช่นะ ปุ่มกดด้วยขึ้นรถทั้งทีนี่ครับปุ่มสตาร์ทนี่ครับเป็นไงหัวเกียร์รุ่นใหม่ครับ สั่งได้นะครับชอบหัวเกียร์แบบไหนจะยาวจะแบนจะลึกจะอะไรก็บอกมาแต่ผมจัดให้ให้ดูสภาพรอบคันครับเป็นไงโคตรสวยกล้องมองหลังฮะเหมือนที่บอกตัวท็อปถอยแบบง่ายๆนะครับ นะถอยรถเนี่ยง่ายถอยจากเขาอะยาก
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจอ
เป็นไงครับสวยถูกใจย้ำอีกครั้งนะครับถ้าจะหาว่าถูกกว่านี้มีไหมน้องป๊อปมีครับพี่ไม่อาจจะเยอะกว่านี้เก่ากว่านี้ราคาเริ่มต้นที่ 300,000 กว่าบาท3งวดแรกผ่อน 3,000 ขับฟรีอีก3เดือนหลังจากนั้น 6-7 พันก็มีแต่คันนี้เนื่องจากว่าตัวโคตรท็อปสภาพโคตรใหม่เลย 400,000 กว่าบาทแล้วกัน4งวดแรกผ่อน 4,000 หลังจากนั้น 7-8 พันต่อสัญญาอยากได้ดิโทรมาครับ